สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช เปิดตัวแพลตฟอร์มกลางเพื่อสนับสนุนการจัดตั้ง Sectoral CERT แบบรวมศูนย์ เพื่อยกระดับการเฝ้าระวังและวิเคราะห์เหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์แบบเรียลไทม์ มุ่งเน้นการบูรณาการของข้อมูลและการสร้างมาตรฐานในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ เพื่อให้สามารถรับมืออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ที่มีความซับซ้อนสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Sectoral CERT ก็คือเป็นตัวเรื่องของศูนย์การเฝ้าระวังรับมือภัยคุกคามเนี่ยที่แบ่งย่อยนะออกไปในแต่ละ sector ด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละที่ก็จะได้มีกลไกบริหารจัดการ แล้วก็เฝ้าระวังในปัญหาเฉพาะด้านของตัวเอง ในการที่จะมาทำงานร่วมกันแบบรวมศูนย์กับไทย CERT แล้วกลายเป็น One CERT หนึ่งเดียวของประเทศเรา พอตั้งตัวเป็น Sectoral CERT แล้วเนี่ยก็จะมีฐานอำนาจพอได้รับการสั่งการจากทาง regulator หรือทางปลัดไปว่าช่วยกันดูแลบริหารจัดการด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวกฎหมายเนี่ยเลยสำคัญมากเลย แล้วก็เกิดกลไกในเชิงของการบริหารจัดการคู่กันไปกับที่เราได้พัฒนาคนนะครับแต่โจทย์ก็ยังมีอยู่ก็คือว่าการที่ทั้งประเทศเนี่ยเราจะดูแลในภาพรวมได้เนี่ยหลายที่หลายหน่วยงานอาจจะยังขาดบุคลากรที่จะมานั่งเฝ้าในเรื่องของเหตุการณ์ภัยคุกคามให้มันได้ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด ทุกที่เลยเนี่ยนะตอนนี้คงเป็นไปได้ยากนะครับเราก็เลยต้องมีตัวแพลตฟอร์มกลางที่จะรวบรวมข้อมูลนะในเรื่องของเชิงเทคโนโลยีนะครับว่าระบบแต่ละที่ที่ได้ดำเนินการระวังป้องกันมอนิเตอร์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะยังไม่มีคนทำงาน ยี่สิบสี่คูณเจ็ด เนี่ยก็มารวมศูนย์ไว้ที่สกมชไทย CERT เพื่อที่เราจะได้ช่วยดูแลให้ท่านนะครับเวลาเกิดเหตุจุดนั้นจุดนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ก่อน แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องร้ายแรงต้องการความสนใจของท่านในการร่วมมือแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะได้แจ้งก่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของความสำคัญตรงนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่สำคัญของประเทศนะครับในการที่จะเสริมสร้างจากกลไกในเรื่องของที่กฎหมายให้เอาไว้ สร้างทีมที่มีเอาไว้ แล้วก็มาเติมเต็มปัจจัยด้านเทคโนโลยีที่จะขับเคลื่อนทุกอย่างให้มันรวดเร็วขึ้น
สำหรับแพลตฟอร์ม Sectoral CERT แบบรวมศูนย์นี้ ได้รับการออกแบบมาเพื่อรวบรวมและเชื่อมโยงข้อมูลระบบความปลอดภัยหลากหลายประเภทไว้ในจุดเดียวกัน นำเทคโนโลยี Automation และ Threat Intelligence มาเพื่อลดภาระของบุคลากร และเพิ่มความรวดเร็วในการตรวจจับรวมถึงการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งยังช่วยเสริมประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนข้อมูลภัยคุกคามระหว่างหน่วยงานให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมาร่วมแล้วนะฮะ ฉันมีปัญหาเจ้านายจะมาด่าฉันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นในกลไกความร่วมมือของเราเนี่ย เราสามารถทำได้ตั้งแต่เป็นลักษณะ เอ็น ดี เอ ว่าส่วนไหนของความร่วมมือของเราที่จะโคกันแล้วไม่สร้างปัญหาคุณ นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องว่ามีคนน้อยแต่พอมีภัยร้ายแรงปุ๊บเราไปบอกเจ้านายเขาเจ้านายก็กดดันเพิ่มแต่ไม่ช่วยแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นในกลไกของความร่วมมือของเราเนี่ยเราสามารถตกลงเป็นรายละเอียดเพราะเรามองว่าทุกคนคือลูกค้าลูกค้าอยากได้ในเรื่องของการป้องกันเราก็อยากให้คุณปลอดภัยเราไม่มีประสงค์ในเรื่องของการว่าเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องมือจับผิด มันไม่ใช่ประสงค์ของเราสิ่งที่ประสงค์ของเราก็คือทำยังไงให้ระบบของคุณใช้งานบริการได้อย่างต่อเนื่องและลูกค้าของทุกคนที่เป็นหน่วยงานรัฐก็คือประชาชนเนี่ยได้รับ service และการบริการที่ดีนะครับแล้วก็นอกเหนือจากเชิงของคำพูดแล้วในกฎหมายก็บอกด้วยว่าในส่วนของหน่วยงานเรานะที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบไซเบอร์เนี่ยถ้าเราเอาข้อมูลไปเผยแพร่เอาความลับของท่านไปสร้างปัญหาให้กับตัวท่านเนี่ยเรามีสิทธิ์ถูกฟ้องร้องโดนจำโดนปรับได้นะครับซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เรียนครับกฎหมายพรบไซเบอร์เนี่ยอาจจะไม่เด่นชัดเท่ากับสคสที่ว่าถ้าคุณปล่อยข้อมูลรั่วไหลโดนปรับเท่านั้นเท่านี้นะกับตัวหน่วยงานที่โดนได้รับผลกระทบแต่ของเรานี่คือจะเน้นว่าจะสร้างความเชื่อมั่นยังไงจะสร้างความไว้วางใจกันอย่างไรระหว่างเรากับท่านนะครับเพื่อที่ว่าเกิดเหตุที่ท่านแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวว่าพูดคุยกับเราแล้วเราจะไปเผยแพร่นะครับเพราะสิ่งที่กฎหมายกลัวแล้วก็เป็นนโยบายที่ดีก็คือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดท่านมีเหตุแล้วแจ้งแล้วท่านจะโดนลงโทษอีก เดี๋ยวทุกคนจะปกปิด และถ้าปกปิดปัญหามันจะยิ่งใหญ่บานปลายนะครับเพราะฉะนั้นในกลไกความร่วมมือของเราเนี่ยเราสามารถพูดคุยและตกลงกันได้ครับว่าอันไหนคือข้อมูลที่ไปใช้ประโยชน์สาธารณะได้อันไหนเป็นส่วนที่เราจะทำงานร่วมกันกับท่านหรือในการทำงานร่วมกับท่านเนี่ยเราเป็นการพูดคุยเฉพาะระหว่างเรากับทีมงานท่านโดยตรงจะไม่ได้เป็นว่าทุกเรื่องเนี่ยจะต้องแจ้งแล้วก็มาสร้างปัญหาแรงกดดันให้กับหน่วยงานของท่าน
นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ระหว่างสกมช.และกระทรวงการคลัง ซึ่งหน่วยงานที่สนใจสามารถติดต่อไปยังไทยเซิร์ตเพื่อยกระดับความมั่นคงปลอดภัยภาพรวมของประเทศได้